CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปินครับ
วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน Deck Battle ครับผมพี่พี่น้อง deck แรกมาฝากกันฮะ
เห็น sleeve ก็ได้จะรู้แล้ว
ปิกาจู
ไม่ใช่
อ้าวแล้วบอกรู้มาโท
แต่สีเดียวกัน
อ๋อ
โปเกมอนไฟฟ้าเมกาตัวใหม่ครับเมกาไลโว
อุ้ยชอบลายไฟฟ้าพี่
ที่มันเป็น
ใช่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 
เนี่ยเท่มาก
ไลโวน
ใช่
ยอมรับว่าไม่รู้จักไอ้ตัวนี้ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่ว่างเปล่าของพี่นุ๊ก
ผมจำได้แค่หน้าตาว่าเป็นหมาหงอนแหลมๆสีเหลือง แต่ไม่เคยรู้ชื่อเลย
นะ
จนการ์ดออกมาถึงแล้วอ๋อ น้องชื่อไลโว
คือภาพทรงจำของพี่นุ๊กก็เป็นคันโต แล้วก็วาร์ปมาเป็นกบเกโกกะ
<laughs>
แล้วก็มาเป็นเซนปัจจุบันเลย
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็มาเป็นไลโวนน้องหมาไฟฟ้าพี่นุ๊กเอานี่มิวทู
ใช่เมกา
เท่เก่ง
เลือดกับเท่ากันเลยนะ
นะพี่นุ๊กแรงพื้นฐานเท่านั้นเอง
ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไฟฟ้าเจ้าเมกาไลโวเนี่ยจะเล่นยังไง
โอเค
โอเคไปลุย เอาละครับหัวหรือก้อย
เอาก้อยครับ
ออกก้อยอ่ะ
เฮ้ยเริ่มหลังเอ้ยเริ่มก่อนโทษที ลั่นเริ่มก่อน
โอเคเกือบได้เริ่มก่อนแล้ว
โอ้เป็นล็อกเก็ตเริ่มหลังกันตลกเลย มิกบิคิวของแก๊งล็อกเก็ต
มิไรดอน EX ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้เก่งอยู่ เริ่มเป็น นี่เลย Receiver ของแก๊งล็อกเก็ตครับผม ใช้แล้วหา support ที่มีชื่อแก๊งล็อกเก็ตหนึ่งใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือ
ครับ
เลือกเป็นแลนซ์แห่งแก๊งล็อกเก็ตการ์ดนี้แม้ใน turn แรกสุดของผู้เล่นก็สามารถใช้ได้ครับผมใช้ support เลยจึมเลือกโปเกมอนของแก๊งล็อกเก็ตที่เป็นการพื้นโปเกมอนพื้นฐานครับผมสูงสุด3ใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือท่า
ครับ
ทามันทูล่า3ใบเอาขึ้นมือเลย
ครับ
แต่นั้นนุกนี่เลย เนสบอน
ครับ
เลือกเป็นโปเกมอนหนึ่งตัวเลือกเป็นโปเกมอนพื้นฐานมิวทูเอ็กซ์ครับ
ครับ
ของแก๊งล็อกเก็ตวางที่ตำแหน่ง bench เลย
ครับ
แล้วก็ลงนี่เลยทามันทูล่าของแก๊งล็อกเก็ต3ตัวจากบนมือเลย
ครับ
ทีนี้อู้ โรงงานของแก๊งล็อกเก็ตครับผมใช้ความสามารถเลยใน turn นี้ถ้าเราใช้ support แก๊งล็อกเก็ตไปแล้วครับผมจะจั่วการ์ดได้2ใบ
ครับ
ชึบชึบ ชึบชึบเก่งเกิน ติดพลังงานจากมือ ให้กับมิวทู EX ครับผมหลังจากนั้นผ่าน
ครับ
turn เลย
โอเค เข้าเลยพี่ปิ้นจนหนึ่งใบ ใช้ความสามารถมิไรดอนกันเลยครับ
ได้เลยครับ
Tandem Unit ครับ เลือก โปเกมอนพื้นฐานไฟฟ้าสูงสุด2ตัวจากใน deck ลง bench ได้เลย ใช้ได้
ได้เลย
turn ละครั้ง เลือกเป็น ชิบิชิราสึกับลาคุไล
ครับผม
จากนั้นผมใช้ Hyper Ball เลยครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ ผมทิ้งเป็น เซราโอล่ากับพลังงานพื้นฐานไฟฟ้าครับ
โอเคครับ
หาโปเกมอน1ตัวขึ้นมือ เฮ้ย มันน่าสนใจอยู่นะ อีคิลิงโกเลย
เฮ้ยรูด
จากนั้นผมใช้การ์ด
เดี๋ยวนี้ Hyper Ball สบายแล้ว
Hyper Ball ครับ
<laughs> ทิ้งหมด Hyper Ball สบายแล้วถ้าเกิดลงแบบนี้
search โปเกมอน1ตัวขึ้นมือ ตัวนั้นมีชื่อว่า แขนเหล็ก
ครับ
ไหม
นะฮึ
ได้แขนเหล็กก่อน
ไม่สิ
แล้วก็ใช้การ์ด support เลยครับ
ครับ
เปเปอร์ใช้หมดมืออ่ะสุดยอดมาก หา1 item 1 item ติดโปเกมอนครับ
<laughs>
เป็น Electric Generator กับเครื่องรางแห่งความกล้าครับ
ได้เลยครับ
แปะเครื่องรางแห่งความกล้าให้มิไรดอนครับ
ครับผมโอ้โหพีเยอะจัง
2 2 2 7
มันตี 28
แล้วตี 2 8 2 8อันนั้นมาตีได้ 18เฮ้ย
เท่ากัน ใช่
<laughs> เราเจอตัวเลยอีคิริโก
<laughs> โอเค
EX ครับแปะไป
ได้เลย
Electric Generator ครับ
ครับ
ดู top deck 5ใบ
ครับ
เลือกการ์ดพลังงานไฟฟ้าพื้นฐานสูงสุด2ใบที่เจอแปะให้โปเกมอนบน bench ตามใจชอบเลยไฟฟ้าปั๊บ
ได้เลย อุ้ยไม่ก่อยด้วย
เก่งซะด้วย ปกติก่อยตลอด
แล้วมือหกโอ้โห
แปะให้โอ้ยเลือกไม่ยากเลยทีนี้แขนเหล็ก EX เลย
ได้เลยครับ
โอ้อีคีรีเทคครับใช้ได้แค่ใน turn แรกของผู้เล่นเริ่มก่อน
ครับ
ของผู้เล่นเท่านั้นครับ นี่ทิ้งการ์ดบนมือโจ6ไป
มือเป็นศูนย์
โจ6ตีเลยไหม
เฮ้ยใจเย็น <laughs> อย่านะ
แปะไว้ก่อนแล้วกันแปะพลังงานจากมือ
ได้เลยครับ
ให้แขนเหล็ก
ได้ครับ
ผมอยากได้ไพ่อะผมโลภ
หิวหิวหิว
ยังก่อนก็ได้
ตามันขึ้น
มันจะไปละ
<laughs>
ผ่านไปก่อน
ได้เลย
อดทนสักนิด
เข้าเดินจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ วิวัฒนาการทามันทูล่าเป็นวาไนเดอร์ครับผม
ครับ
ติดพลังงานจากมือให้กับมิวทู EX ครับ
ครับ
ดังนั้นใช้การ support ครับผมอาเทนาแห่งแก๊งร็อกเก็ตครับผม ถ้าโปเกมอน จั่วการ์ดให้มือเป็น 5 ใบ ถ้าโปเกมอนทั้งหมดบนสนามไฟเราเป็นโปเกมอนของแก๊งร็อกเก็ตจั่วให้มือเป็น 8 ใบแทนพี่นกปีมือ 3 ก็จั่วไปอีก 5 ชุบชุบแชบชุบแชบเฮ้ย
ครับ
มันทิ้งลงกองทิ้งไม่ได้ จึบจึบจึบ
ไม่งั้น
26 บวกอีก 60อ้าวหมดสภาพได้2ไพ่อ่ะโรงงานแก๊งร็อกเก็ตครับ
ครับ
ใช้ support ร็อกเก็ตไปลงจั่วได้อีก2ใบ
ครับ
วิวัฒนาการทามันทูล่าเป็นวาไนเดอร์ครับ
ครับ
มันทิ้งลงไปในกองจริงไม่ได้
อย่าเพิ่งทำร้ายกันเลย
ใช่มันตีไม่ออก อะไรเนี่ยแบบผ่าน
<laughs>
ตีพลังงานจากมือไปแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้
ใช่แล้วใช่ไปแล้ว
แบบผ่าน
อ้าวทางนี้เราได้ก่อนเลยเขาเธอจัว
แบบว่าผ่าน แบบว่าผ่าน ทำไม่ได
เอาละเราเอาสองไพ่ก่อนเลยดีไหม
้ โอ้2ใบ มันเสียเยอะนะครับผม
แต่ว่าพี่นุ๊กก็จะมาเป็นสองไพ่เรา ก็วัดใจอยู่นะได้อยู่ติดพลังงานจากมือ
ครับ
ให้แขนเหล็กครับ
เลือดมันขึ้นหน้าแล้ว
เลื่อนละไม่ได้แล้วเราต้องไปก่อนลงลาทีอาร์ EX เลย <laughs> ได้มันช็อตเมื่อกี้แหละแต่มันได้แค่160ไง ผมก็เลยแบบ ดาว2เลยกันหนีฟรีครับ
ได้ครับ
ด้วยความสามารถสกายไลน์ครับโปเกมอนพื้นฐานทุกตัวค่าหนีเป็น0เลย
ครับ ครับ
เอาแขนเหล็ก EX ขึ้นไป
ได้เลยครับ
จากนั้นพี่ปิ้นโจมตีเลยครับเครื่องขยายขอบใจหลายนี่120 damage
ครับผม
แล้วก็บอกว่าโปเกมอนที่หมดสภาพจาก damage ท่าต่อสู้นี้ครับผมได้การรางวัลเพิ่ม1ใบ
กับมีวิคิวหมดสภาพ
ได้ 2ใบครับ
พี่นุกเลือก Mewtwo EX ขึ้นไปที่หน่วยต่อสู้ครับ
ครับคราวนี้แขนเหล็กเราลาก่อนนะ
เข้า turn จั่วแหมไม่มาเมื่อกี้ล่ะ ทีนี้มือพี่ปิ๊นมีกี่ใบครับ
3 4 5 6ใบครับ
6ใบ พาชนะแห่งผืนบันทีก่อน
โอ้ยแย่แล้ว
พี่นุกทิ้งฟรีเซอร์ไปครับผมไม่น่าได้ใช้ เลือกพลังงานพื้นฐาน สูงสุด2ใบ แสดงให้ฝ่ายตรงข้ามรู้และนำขึ้นมือ
ครับ
เลือกพลังงานหญ้า2ใบครับ
ครับ
ใช้พาชนะแห่งผืนบันทีอีกใบหนึ่งครับผมทิ้งพลังงานหญ้าไปชึบเอาขึ้นมือใบหนึ่ง
ครับ
ติดพลังงานจากมือ ให้กับวาเดอร์ของแก๊งล็อกเก็ตครับ
ครับ
รีซีเวอร์ของแก๊งล็อกเก็ต
ครับ
เลือก support ที่มีชื่อล็อกเก็ต1ใบครับผมเลือกเป็นอพอลโลแห่งแก๊งล็อกเก็ต
แย่แล้ว
ดีมือเอาออกไป ไม่มีพลังงานจะเล่นยังไงอยากรู้นี่เท่ อ่ะขอบคุณพี่ปินครับ
ครับ
โอ้ไม่ต้องก็ได้นี่นะ
อ๋อเดี๋ยวมันต้องสับใช่
ใช่ อ่ะแล้วก็นี่เลยใช้
โอเค
support อพอลโลแห่งแก๊งล็อกเก็ตครับผม turn ที่แล้วพี่นุ๊กมีโปเกมอนหมดสภาพไปครับผมเพราะฉะนั้นใช้ได้เอามือทั้งสองฝ่ายกลับเข้ากองพี่นุ๊กจั่ว5
พี่บินจด3
ได้เลย วิวัฒนาการทามันทูล่าเป็นวาเดอร์อีกหนึ่งตัวใช้ความสามารถครับผมโรงงานของแก๊งล็อกเก็ตตัว1ตัว2เพราะนั้น แล้วมัน จากไปเลยหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้มัน มันไม่น่าจะเหลืออ๋อติดพลังงานจากมือไปแล้วไม่เป็นไร นี่ก็ไม่ต้องคิด <laughs> เอาละ วาเดอร์ครับความสามารถ Charge Up เลือกพลังงานพื้นฐานจากกองทิ้งครับผมติดให้กับโปเกมอนนี้ได้หนึ่งครั้ง
ครับ
โจมตีเลย ครับผม Eraser Ball ครับความสามารถ Power Saver ครับผมต้องมีโปเกมอน Rocket อย่างน้อย4ใบบนสนามไฟเราถึงจะใช้ท่าโจมตีได้ครับผมใช้ท่าโจมตี Eraser Ball 2พลังงานพลังจิตครับผมซึ่งมาจากพลังงานของแก๊ง Rocket กับอีก1พลังงานใส160คูณพี่นุกเลือกทิ้งพลังงาน2ใบครับผมจะเพิ่ม damage จะเพิ่มไปละ60เพิ่ม120เป็น280 damage โจมตีเลย
280ครับแขนเหล็กหมดสภาพครับ
พี่นุกได้การรางวัล2ใบครับ
พี่ปินเอาลาอาร์ตขึ้นไป
ได้เลยเฮ้ทำไมนะทำไมมันถึงมีติ่ง10
เข้า turn จัว
ได้เลย
เราจะโดน28เรื่อยๆนี่นะแย่แล้ว
ซูม
แย่แล้วแย่แล้วเรานี่ก่อนเลยครับมิอะไรดอนครับ
ครับ
Tandem Unit
ได้เลย
เอาไอ้นี่ออกมาอีกตัว ลาคุไลหรือมันไม่ควรเป็นลาคุไล เริ่มรู้สึก
<laughs>
เอ๊ะ ถ้าลาคุไลเราหมดสภาพตัวแรกมันก็3ไพ่ก็จะแพ้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่เอาแล้วครับเป็นนี่ดีกว่า ชีลาเสืออะไรสักอย่าง
ชิบิชิระสึ
<laughs> เราข้ามไป3คำเลย <laughs> ชิบิชิลาสึแทน
ครับผม
อะไรครับ
ได้เลย
แปะโป่งนี่
เออ
ติดลูกโป่งให้ชิบิชิลาสึครับ
อ่าฮะ
ผมมีคันเบ็ดชั้นยอดมีอะไรให้เก็บไหมทุกคน ไม่มี ลาก่อนนะ <laughs> ติดพลังงานจากมือให้ลาคุไลครับ
ครับผม
งานวิจัยของศาสตราจารย์เลยครับ support
โอเค
ทิ้งการ์ดบนมือจั่ว7ใบ
ได้เลย
เอาละมันจะได้หรือไม่ได้ดูตรงนี้แหละ
<laughs>
7ใบ
ครับ
ฮึบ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 
พี่ปินสู้
ผมตีให้หมดสภาพไม่ได้อะแต่ว่าพอยื้อได้อยู่ ให้บอลเลยครับ
ครับ
ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบครับ ทิ้งเป็น ไม่อยากทิ้งพลังงานแล้วว่า มันเต็มหลุมไปหมดแล้ว แต่ต้องทิ้งเหรอ อ่ะ ทิ้งก็ได้กลับอ่ะ หมดเด็ก ทิ้งการ์ด2ใบครับ search โปเกมอน1ตัวขึ้นมือ
ครับ ครับ
ตัวนั้นมีชื่อว่า
ลาผู้ไหล
ชิบิบิว
โอ้โห
ไม่เอาแล้วล่ะคุณไร
<laughs>
เราได้แค่นี้แหละ
ได้เลย
วิวัฒนาการเลยครับ
ครับ
เป็นชิบิบิวครับ
ครับ
วิวัฒนาการลาคุไล เป็นไลโว
ครับผม
ใกล้แล้วเราใกล้มีความฝัน ความสามารถเลยครับ Electric Dynamo ครับ
ครับ
ใช้ได้1ครั้งในเดินไฟเราครับเลือกพลังงานพื้นฐาน1ใบในกองทิ้ง ติดให้โปเกมอนบนเบนซ์1ตัวโอ้ยมีเยอะเลือกไม่ถูกเลยติดให้ไลโวเลยครับ
ครับผม ได้เลยครับ
หนีฟรี
ครับ
สกายไลน์ ไม่มีอะไรแล้วหมดเกลี้ยงผมโจมตีเลยครับ2 พลังงาน
ครับ
Flash Ray 120 damage แค่นั้น
ครับ
แล้วก็ความสามารถถ้าตีบอกว่า turn ถัดไปครับ โปเกมอนนี้จะไม่โดน damage จากโปเกมอนพื้นฐาน
อะอะไรนะ
<laughs> พี่ต้องเอาไอ้ เขียวน้อยมาตีผมตัวนี้ตีผมไม่เข้าหรือง่ายสุดก็คือตีข้างหลังผมอะเข้าชัวร์ <laughs> จบเลยครับนี่แหละได้แค่นี้แล้ว
มิวทูมันหนีสาม
อ๋อเออว่ะ
<laughs> มันลงมาไม่ได้ เขาเดินจั่วครับช่วยด้วย
<laughs>
<laughs> มิวทูหนีสาม เฮ้ยต้องทำอย่างนี้เพื่อหนีอย่างเงี้ยเหรอ
ซากากิใช่ไหมแต่พี่จะได้
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ด้วย
มันลงไม่ได้มัน เอ้า
<laughs> อ๋อ ต่อ3จี้อ่ะ
ใช่มันต้องถอดสามจี้เพื่อขึ้นไปตีเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> เพื่ออะไรครับท่านผู้ชม ถอดหมดตัวเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นไปถอดหมด
หมดจริงด้วยหมดแบบ หมด
หมดเลยอ่ะ
เกลี้ยงเลย
นึกว่าเราไปนี่ดีกว่าไปเชิงความหวังใหม่เดี๋ยว
<laughs>
ทำไมตัวอื่นเนี่ย <laughs> เมื่อแล้วดันไม่มี support อยู่ในมือตอนนี้แย่จัง ถ้าตอนนี้มี3ใบ ชึบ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  ต้อง Hyper Ball แบบนี้ ใช้ Hyper Ball ทิ้งพลังงานยากกับโรงงานของแก๊งล็อกเก็ตครับ
ครับ
มีใครช่วยเราได้ไหมตรงนี้มันเหลือแต่มิวทู <laughs> มิวทู EX ของแก๊งล็อกเก็ตเพื่อจะเปลี่ยนอนาคต <laughs> เลือกมิวทูไม่ได้ อ่ะ เลือกวาไรเดอร์ของแก๊งล็อกเก็ตครับผม
ครับ
ขึ้นมือ แล้วใช้ support ครับแลนของแก๊งล็อกเก็ต
อ๋อ
รีดออกมา มันต้องหาคนเปลี่ยนอนาคต จั่วไม่ได้ไม่มี support อาเทน่ามันบอกว่าเก็บมือหมดจั่ว8ว่ะ
ไม่ใช่ ลิเลียของแก๊งล็อกเก็ตหรือเปล่า
อ่ะ <laughs> ใช้ครับผมโรงงานของแก๊งล็อกเก็ตครับนี่แหละอนาคตที่ขอเปลี่ยนมาใช้แลนซ์ไปครับผมทำให้พี่นุกได้จั่ว2ชึบชึบโอ้โหมาแล้วใช้ support 2ใบได้ไหมครับ
สักกะกิแน่นอน
ตัวนี้3ไพ่เนี่ยเหมือนฝันเลย <laughs> เป็นไปได้ยากมาก Charge Up แล้วผ่าน <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ น่าจะต้องมีภาพนั้นหรือเปล่า อ่ะวาไรเดอร์ครับผม Charge Up ตัวละ1ใบ
ครับโอ้โห คราวนี้แหละเต็มไปหมด
จริงๆพี่นุ้งมีท่าเท่ๆอยู่แต่ว่าไอตัวนี้ก็ยังจะอยู่เป็นของข้างแค่ของเราต่อไปอ่ะทำยังไงดีทุกคน เอ้ย เราต้องเก็บเราต้องอดทนลูกผ่าน
โอเคครับ
ถ้าจะตีพี่นุ๊กเราเอาจี้ออกไปให้หมด
เอาเลยพี่บินจวนหนึ่ง
ได้เลย
อุ้ยเดี๋ยวแล้วผมโดนอ๋อมันไม่โดนอยู่แล้วนี่หว่า
<laughs> มันไม่โดนโว้ยมันตีไม่ได้
ใช้เนี่ยเลยครับ
ครับ
ไปหามยามราตรีเก็บพลังงานครับ
ได้เลย โอ้โหจริงๆไป
แปะจากมือเนี่ยสดๆแล้วก็ใช้การ
โอ้ยตายเลยเหรอ
support เลยครับ
ครับ
ปะนิทานของลิเลีย
โอเคครับ
โจ6ใบ
ได้เลย แม็กเวล28อุ้ย
แม็กเบลถึง
น็อกได้มีความฝัน พี่นุ้งมีความฝันแล้วทุกคน
จัว6ใบเพราะเราเหลือ4ไพ่แล้วอุ๊ยได้อีกตัว
ได้เลย ได้ครับ
ชีบีบิวเราควรน็อกเลยไหมปึ้ง2ไพ่ เราตีได้แค่120ถ้าเราจะยื้อแต่ว่าเราควรยื้อไหมอ่ะเรามันยังไงมันก็ต้อง2ทีอยู่ดีอ่ะถ้าเราจะจบเกม
ใช่
งั้นตีเลยครับ ท่าล่างเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อน ติดพลังงานก่อน
อุตส่าห์กู้ขึ้นมา
อุตส่าห์
ติดอ๋อติดพลังงานจากหลุม
ติดจากหลุมไงโอ้โหผมมีเพียบเลยผมบอกเลย ถ้าแปะปึ๊กปึ๊กโอ้ยยังเหลือเฟือ ใช้นี่เลยครับ Electric Dynamo ครับแปะ2ใบให้มิไรดอนอย่างน้อยตัวนี้มันตีได้
โอเค
ทุกคนต้องอย่าลืมนะว่ามิไรดอนโจมตีได้นะตั้ง 220นะ
<laughs> ใช่ เอาเรียก tandem unit อย่างเดียว
<laughs> ผมติดจากมือแล้ว ติดจากมือแล้วด้วยใช้ support แล้วพอติดนี่ไปเลียไปโอเค
ครับ
เรามีพร้อมแล้วไงเรามีตัวรองพร้อมแล้วทางนั้นตีเลยครับ ท่าล่างเลย
โอ้
Lion Blaster
ครับ
200 damage ครับแล้วก็บอกว่า
ครับผม
หากต้องการทิ้งพลังงานที่ติดอยู่นี้ทั้งหมดจะบวกอีก130
ต้องการไหม
มันไม่เอาดีกว่า มัน
<laughs> ไม่ต้องการซะหน่อยเหรอ
ไม่เอาอะ200 damage พอใช่ไหมหากต้องการไม่ต้องการนะ จั่ว2ใบ2ไพ่
ดูสิ เขาเป็นหมาเมกาเราเป็นอะไรเนี่ย แก๊งล็อกเก็ต ทำไมคุณไม่ยื้ออ่ะคุณไม่ยื้อเหรอ
โอเค หูย
คุณไม่ยื้อเหรอคุณไม่ยื้อเหรอ
หูยอันนี้มันโยนป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันโยนฮิว เนี่ยคุณไม่ยื้อจริงๆเหรอโอ้ยรอดไปได้รอดไปได้
ขนลุกขนพอง
ถ้าคุณโดนสามใบนี้แหละตาม
ขนลุกขนพอง
เริ่มกันใหม่ คุณนกเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
โอ้ขนลุกไปหมดเลย
แต่ว่าพี่นุกใช้แลนไปแล้วยังไงพี่นุกก็มีทางออก <laughs> ลงมิวทูเอ็กจากมือติดพลังงาน double ให้กับมิวทูเอ็กครับ
ใช่ครับเฮ้ยผมโดนตีเข้าดีกว่าผมตีค่าล่างไป
ใช่ จากนั้น charge up ตัวหน้านี่
ครับ
ดึงพลังงานติดที่ตัวเองครับผมค่าหนีสองถอดหนีเลย
เหมือนหนีฟรีแต่ไม่ฟรีนะ
มาแล้ว ใช่แล้ว ชึม เอามิวทูเอ็กขึ้นไปครับ หลังจากนั้นความสามารถอีก2ตัว charge up ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อเพราะมันถอดตัวหน้าไป
ใช่
โอ้
นี่
อย่าแล้วทุกคน
นี่สลับการ์ดพลังงาน ย้ายพลังงานจากโปเกมอนหนึ่งตัวไปที่โปเกมอนอีกหนึ่งตัวครับ
ครับ
ตายตายซะไอตัวแบบเนี้ย
แย่ละ จริงเหรอ28นะ
Maximum Belt Ace Spec ครับ โปเกมอนตัวนี้จะโจมตีโปเกมอน EX บวกขึ้นอีก50ลืมใช้ support เก็บไว้ก็ได้
ผมเลือกเท่านี้หรือเปล่านี่ผมเลือกอย่างนี้
<laughs> ตีเลย
340
เอาไป
โอ้ยพอดีครับ
โจมตี Power Saver ครับผมโปเกมอนล็อกเก็ต4ตัวใช้ได้ Eraser Ball 160 ครับผมทิ้งได้สูงสุด2ใบพี่นุกทิ้ง2ใบไปครับผม damage จะเป็นบวกใบละ60เป็น280บวกเข็มขัด maximum อีก50ครับผมเป็น330พอดี ตึ้ม
เออเมื่อกี้ยื้อก็ตายไม่ยื้อก็ตายอยู่ดี330โอ้ไรโวหมดสภาพ3ไพ่
สามไพ่ อ่าฮะ
ผม เอา ชีบีบิวขึ้นไป เข้าเทิร์นผมจัว
ไอตัวนั้นตี220เก็บได้มากสุดไพ่เดียวเอาไงเอาไงเอาไง
ผมใช้ความสามารถเลยครับ Tandem Unit
ยอมแพ้ต่อ ท่านซาคากิซะดีๆ
จริง เซคอม EX
5ไพ่ น็อกยันเมกา
เออใช่380อ่ะเฮ้ยผมเอาวันนี้ไปเล่นกับมันนะคลิปก่อนได้ไหมนี่หมดสภาพเลยนะเปี้ยงเดียวเลยนะ ใช้ความสามารถเลย Electric Dynamo
120แล้วพื้นฐานตีไม่เข้าด้วยนะ
ตัวละจุ๊บจุ๊บนี่จุ๊บจุ๊บสองจุ๊บ
จุบจุบ ทิ้งจี้หมดแล้วแหละ
ติดพลังงานจากมือ หนีฟรีครับด้วยลูกโป่งฮะค่าหนี-2ครับ เอาเซคอมขึ้นไป
แรงเกินพอ
นี่แหละ2คลิปแล้วนะ ไม่ได้จบด้วยเมกา คลิปนี้แล้วก็หน้ากากเขียว
ต่อยกันแค่นี้แหละ
ผมโจมตีเลยครับ Voltage Burst 130ครับแล้วก็จะบวกตามการ์ดรางวัลพี่ฝ่ายหยิบไปใบละ50พี่นุ้ยหยิบไป5 5 5 25 380 damage นี่แน่
380ครับผมพี่หนุ่มไม่ยอมพี่เว้นเจ็บ30แล้ว
โอเคครับ
ไม่รู้เองหมดสภาพครับผม
ได้การรางวัลต่อไปสุดท้ายครับโอ้ตีแรงกว่าไรโวเมื่อกี้
ไฟฟ้า จี้มาจากไหนเขาสาที่ติด2-3 ใบ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู
ขอบคุณครับ
deck list กัน
ได้เลย
เอาละครับนี่ก็เป็น deck เมกาไลโว EX นั่นเองครับ
ครับผม
จริงๆเขาคือไฟฟ้าเดิมๆไปแหละเหมือนที่เราเคยเล่นไปเลย
นะฮะ นะฮะ
ก่อนหน้านี้เราก็เล่นไปเลยตอน Black and White ที่มีเจ้าเซคอมเพิ่มเข้ามาตอนนี้เราก็มีเพิ่มเข้ามาเป็นเมกาไลโวนั่นแหละครับ
อืม อ่า
เพราะว่าเขาเป็นถึงเขาได้3ไพ่ก็จริงครับแต่ท่าบนเขาเก่งมากจริงๆไอ้ Flash Ray เนี่ยเพราะเขาจะไม่โดน
ครับ
damage พื้นฐานจากโปเกมอนพื้นฐานครับซึ่งใน meta game ปัจจุบันมี deck ที่เป็นพื้นฐานล้วนอย่างฟ้าคะนองเนี่ยก็ตีเขาไม่เข้า
ใช่ ใช่แล้ว
ส่วนท่าล่างครับตีได้330อ่ะมันทำให้ stage 2ดั้งเดิมอ่ะที่ไม่ใช่เมกานะ
อืม
หมดสภาพเกือบทั้งหมดเลย
ใช่แล้ว
จริงๆตีกันเองก็หมดสภาพด้วยเพราะเขาเลือก 330ก็คือเป็นการเพิ่มท่าโจมตีเข้ามานั่นแหละครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่เหลือเหมือนเดิมนะผมต้องพูดไหม ต้องใช้คำว่า
ไฟฟ้านี่มีที่หน้าแปลกหน้ามีปณิธานของลิเลียมาแทนนันจโมแค่นั้นเองอ่ะ
อ๋อ อ่า ใช่คือที่เลือกใส่ลิเลียครับเพราะว่าคือถึงแม้ deck เราจะอยากทิ้งพลังงานนะแต่เราอะทิ้งจริงๆแค่
อ่า
2-3 ใบแค่นั้นเอง
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าที่เหลือมันเป็นของที่เราไม่อยากทิ้งทั้งหมดเลยเพราะมันมีทั้ง Electric Generator โปเกมอนเอยคันเบ็ดเอยอะไรพวกนี้ครับเราไม่อยากทิ้งขนาดนั้น
ใช่
เพราะฉะนั้นการได้ปณิธานของลิเลียเข้ามามันทำให้เราใช้ support อะที่เราจั่วมือใหม่ได้โดยที่เรายังไม่เสียของนั่นเอง
วอเตอร์ถามพี่นุงนะ แค่เลขหมดสภาพทีเดียวอะพอเลยอ่ะก็คือ
ใช่เพราะมัน 4G ละ
ใช่แล้วนั้นแล้วพลังงานจะออกมายังไงก็ออกมาจาก Electric Generator
ใช่ครับ
มันกลายเป็นว่าเรา turn เริ่มหลังตัวแรกเป็นแอมตัวที่สองเป็น3ไพแล้วตัวถัดๆไปก็ยังเป็น3ไพไลโวนหรือว่าเป็นเซคอมมาปิด
ใช่
damage สุดท้ายได้อยู่แล้วเซคอมตีแรงเกิน
ใช่ เซคอมตีแรงมากแรงกว่าไลโวอีก
อืม ใช่มันกลายเป็นว่าเนี่ยแขนเหล็กกับไลโวนเนี่ยทำให้เซคอมมันน็อกได้ทุกคนเลย
ใช่380น็อกได้ยันบานาเลยนะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับก็คือโปเกมอนเนี่ยเราเพิ่มท่าโจมตีจากไลโวเข้ามาส่วนที่เหลือแทบจะเหมือนเดิมเลยครับ
ตัวใหญ่มาก ครับ
Nest Ball Hyper Ball Electric เปเบ็ด Prime Catcher
ใช่แล้ว
เหมือนเดิมเลยเอาต้องว่ากันตามตรงเหมือนเดิมเลย
ใช่
ใครที่ยังมีไฟฟ้าอยู่แล้วยังชื่นชอบเลยนี้ครับซื้อแค่เมกาไลโวเพิ่มเข้ามาลิเลียนิดหน่อยผมบอกเลยว่า
อืม
deck เก่งขึ้นมาอีก step นึงเลยมีท่าโจมตีที่หลากหลายมากขึ้น
ใช่ครับไม่เสียอะไรไปแบบครึ่งแบบครึ่งกลางด้วยแบบ
ใช่
ได้มือเต็มไม้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงท้ายเกม
ใช่
เก่งมาก
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Deck Battle ในวันนี้นะครับ
ครับผม
ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมฝากใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับผมเดี๋ยวเราจัดคิวมาถ่ายให้ดูกันนะครับผมวันนี้พี่นุ๊กกับพี่ปิ๊นลาไปก่อนครับผมไปเล่นการ์ดที่ร้านการ์ดชั้นนำใกล้บ้านได้เลยนะฮะ
ใช่ ครับ
วันนี้พี่นุ๊กกับพี่ปิ๊นลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย